ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆผู้ทรงเกียรติผู้ทรงคุณวุฒิทุกๆท่านนะครับ พบกับผมนัทท่าพระขอนแก่นอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สิบสี่ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันเสาร์แรกแห่งปี เป็นวันเด็กแห่งชาติ แล้วก็เป็นวันพระแรกแห่งปี กระต่ายทองนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ มีความสมหวังทุกประการ ทำการใดก็ประสบผลสำเร็จค้าขายรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรง เดินทางทิศทางใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ขอให้ บารมีของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีปกป้องคุ้มครองท่านในทุกๆประการ ท่านที่ทำงานข้าราชการก็ขอให้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งภายในปีนี้เลยนะครับ ท่านที่ค้าขายก็ขอให้มีกำไรนะครับหุ้นขึ้น มี การขยายกิจการภายในปีนี้เลยนะครับเนาะนะครับ แล้วก็ คนที่ยังไม่มีคู่ก็ขอให้มีคู่ในปีนี้ขอให้ได้แต่งงาน นะครับ ใครที่ยังไม่มีบ้านก็ขอให้มีบ้าน ใครที่มียังไม่มีรถก็ขอให้มีรถนะครับ ขอให้สมหวังทุกประการแล้วกันนะครับนะ เอาละครับมาพบกับ พระสมเด็จพิมพ์ ที่มี ความงดงามหนึ่งในห้าพิมพ์หลักนะครับแห่งวัดระฆังเลย นะครับ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี พระเถระ ผู้ยิ่งใหญ่เลยก็ว่าได้แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับเอาละครับ เรามาชมพระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูมกัน แห่งวัดระฆังโฆสิตารามนะครับวรวิหารนะครับ นี่ครับ เอาละครับนี่คือความสวยงาม เนื้อเทาๆนะครับ สวยงามมากนะองค์นี้นะครับ อืม องค์นี้ผมไม่ได้โชว์ไม่ค่อยได้โชว์เลยนะครับเพราะว่า <laughs> ก็หวงแหละนะฮะหวง <laughs> นะครับสมเด็จบางนางพญาหนาก็อย่างที่บอกนะครับสมเด็จบาง นางพญาเขาก็หนาตามสไตล์เขาแหละ เนี่ยครับหนาตึ้งเลยนะครับ <laughs> เนี่ยครับ เนาะเอาละครับไม่เป็นไร นะครับ นะครับพิมพ์เขียนประตูนิสระที่นั่งอยู่พระประธานนั่งอยู่ในซุ้มระฆังนะครับนะครับซุ้มระฆังนะครับฐาน เขาเรียกว่าฐานหมอนนะฐานที่หนึ่งนะครับเห็นไหมครับฐานที่สองฐานสิงห์เนาะฐานสิงห์นะครับแล้วก็มีเส้นแซมเส้นแซมอยู่เส้นหนึ่งแล้วก็ฐานเรือตรงนะครับตรง นะครับไม่โค้งเหมือนกับพิมพ์ใหญ่เนาะแล้วก็มีเส้นแซมอยู่ใต้พระเพลาก็คือหัวเข่านั่นเองพระเพลาแล้วก็วงแขนตั้งฉากนะครับแล้วมีเส้นพระทิพย์พาดลงมาสองเส้นตรงหน้าอกแล้วก็มีพาดลงไปอีกเส้นหนึ่งเข้าไปในใต้จักรแล้นั่นเองนะครับก็มีพระกันสองข้างพระกันก็คือหูนั่นเองนะครับสองข้างแล้วบริเวณเกศก็จะมีตรงจุก เหมือนเหมือนบัวนะครับแล้วก็เกศก็ไปบริเวณนี้ไม่ถึงซุ้มนะครับไม่ถึงซุ้ม นะครับพิมพ์เกศประตูมนะครับ เนาะถ้ามีใบโพเนี่ยก็คือพิมพ์ปกโพเลยทีเดียว <laughs> นะครับเอาละครับเนาะนะครับความสวยงามอยู่ตรงนี้ครับความเก่าแก่นี่เองนะครับเห็นไหมฮะรอบข้างก็จะมีรอยปูก่อน ของ ลักษณะของการยุบตัวแล้วก็การหลุดของมวลสารนั่นเองการตัดขอบของพระสมเด็จวัดระฆังนี้จะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับนี่ครับ ครับ ตัดเฉือนปุ๊บก็จะมีการหลุดออกไปของมวลสารแน่นอนครับด้านหลังครับ เดี๋ยวนี้เก่าธรรมชาติเลยนะครับมีลักษณะการยุบตัวอย่างแน่นอน นะครับองค์นี้จำง่ายครับพระองค์นี้บริเวณคอจะมีเนื้อเขาเรียกว่าปีแยกบนบริเวณคอนะครับเอาละครับมาชมกัน สวยงามสวยงามสวยงามนะครับ เป็นวันพระ แรกแห่งปีที่ ทุกท่านผมเชื่อว่าทุกท่านนะครับก็ คงจะ เต็มอิ่มไปด้วย ความสวยงามของพระสมเด็จ ที่ผมนำมามอบให้ในเดือนมกราคมเดือนนี้เลยนะครับ ในวันที่สิบสี่นะครับท่านที่ยังไม่ได้ชม วันที่เก้าก็กลับไปดูได้เลยนะครับ วันที่เก้าผมทำไว้สามคลิปนะครับสามองค์ นะครับแล้วก็วันนี้อีก หกองค์เลยนะครับ หาแล้วครับมาองค์มาดูองค์ที่องค์ที่แปดนะครับองค์ที่แปดของของเดือนมกราคม นี่คือพิมพ์พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมครับ เดินดูเนื้อซะก่อนครับ มันมีตาสองข้างนี่จมูก โอ้โหองค์นี้แบบนะ <laughs> เหมือนที่บอกว่า บริเวณคอจะมีรอยปีแยกใช่ไหมฮะองค์นี้สักพักผมหายไปผมจำได้เลยนะครับ จำแม่นเลยว่าองค์นี้นะครับ นะนะครับ ใครห้ามขโมยไม่ได้เลยนะครับผมจำได้ว่าองค์นี้พระผมผมจำได้รอยปีแยกตรงนี้ จะคุณจะไปซ่อมแซมมันก็ไม่ได้ครับมันจะใหม่ทันทีเลยนะ <laughs> ถ้ามีเม็ดตรงนี้ด้วยคุณจะแกะออกก็ไม่ได้ แกะออกมันมันจะโบทันทีผมก็รู้พระผมแน่นอน <laughs> นะครับ โอ้ดูเส้นสังกติซะก่อนนะครับคมมาเลยนะครับ โดดเด่นมากทีเดียวนะครับ และมวลสารก็ไม่ต้องพูดถึงเลยทีเดียวนะครับ องค์นี้สวยมากครับคลาสสิกแล้วก็ดูเนื้อเนื้อผ้านี่ ออกเนื้อแกร่งนะครับเนื้อปูนดิบค่อนข้างเยอะองค์นี้นะครับให้ความคลาสสิกที่เป็นเนื้อที่ดูแล้วเข้มขลัง ไม่ออกขาวนะออกเขียวออก ปูนดิบ ค่อนข้างเยอะนะครับ พระระฆังองค์นี้นะครับ เนื้อนี่ฮะลักษณะกายภาพที่หลากหลาย สีที่หลากหลายมันขาวเขียวอมเหลืองอมเขียวอมขาวนี่แหละอมเทาๆนี่แหละนะครับ นะครับดูให้ดูขอบๆไปด้วยนะครับ ดูพระกับนักสร้างพระขอนแก่นเนี่ยรับรองไม่เบื่อครับเพราะว่า ผมจะได้ดูพระองค์ใหม่ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็พระเนี่ยจะมี เนื้อหาที่แบบเนี้ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มีเนื้อหาแบบที่คุณไม่เคยเห็นหรอก จากที่ไหนมาก่อนนะครับ แน่นอนแล้วครับว่าพระผม <laughs> มันมีอยู่องค์เดียวนะครับ อืม นะครับ เห็นไหมฮะ เห็นแล้วก็นะ นะครับสุดยอดมากเลยใช่ไหมครับ ตรงนี้บริเวณนี้จะมีลักษณะขาวๆเยอะๆเลยนะครับ สังเกตดีๆนะครับจำตรงนี้ไว้ให้ได้นะครับตรงเขาเรียกว่าขอบซุ้มด้านซ้ายมือองค์พระ จะมีเม็ดขาวๆเยอะค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับนะเดี๋ยวจะไปดูตอนภาพขยายว่ามันคืออะไรนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราดูนี่ไปก่อนแล้วกันนะครับอย่างเงี้ยเม็ดขาวๆอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ ค่อนข้างเยอะนะครับองค์นี้นะครับก็จะมีมวลสารที่แปลกแปลกตาแล้วก็แปลกใจออกไป และแต่ละองค์ไม่เหมือนกันนะครับนะ ข้างในก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อืมนะ ชอบตรงนี้ตรงนี้มีเหมือนเบ้าตานี่แหละนะครับแล้วก็มีจมูกคมๆนะครับ ประกันสองข้างชัดเจนมากจรดบ่านะครับนะ แน่นแน่นเปี้ยตรงนี้แน่นเปี้ยเลยด้านหลังครับ มวลสารนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับสมเด็จวัดระฆังนี่ฮะ ไม่ต้องพูดถึงมวลสารค่อนข้างจะเยอะมากรู้ไหมฮะโอ้โหเม็ดดำๆเนี่ยนะครับ นะครับแร่ไพดำนั่นเองนะครับบางคนเขาเรียกว่าเหล็กไหลนั่นเอง นะครับจะเป็นเม็ดกลมๆเล็กๆกลมๆเนี่ยจะเยอะ นะครับค่อนข้างที่จะเยอะองค์นี้นะครับ แต่ละองค์เนี่ยนะครับ ผมบอกเลยว่า ต้องกลืนน้ำลายเลย <laughs> อยากได้เลยผมเนี่ยนะครับ ดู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 โอ้โหตรงนี้ครับ นะ มีอะไรให้ดูครับมีอะไรให้ดูเยอะๆนะครับพระสมเด็จที่ผมมีนะครับมีอะไรให้ดูแบบ ตลอดแหละนะครับ เก่าต้องเก่าแบบนี้ครับเก่ามันต้องเก่าแบบนี้ เก่ามีมิตินะครับเก่าแล้วมีเนื้อหา ดีๆมีอะไรน่าค้นหา มีความงดงามที่ลงตัวความงดงามที่ลงตัวแน่นอนนะครับที่ผมเอามาแต่ละองค์เนี่ยนะครับ ไม่ได้มีการแบบว่า <laughs> เอาพระใหม่ๆมานะครับ ก็จะมีพระที่แบบประมาณนี้เลยนะครับเนาะเอาละครับมาชม ภาพขยายกันเลยเนาะนะครับเก้านาทีแล้ว ภาพขยายที่ห้าร้อยเท่าเลยประมาณนะ หมายว่าดึงขึ้นประมาณครึ่งหนึ่งของทั้งหมดจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ เอามา ห้าเปอร์เซ็นต์ ดึงภาพขึ้นนั่นเองนะครับ โอ้ โอ้โห อ๋อนะครับ ให้ขาวๆที่ผมบอกเนี่ยฮะในบริเวณเนี่ยเห็นไหมน่าจะเป็นการ ตกตะกอนแล้วเป็นปูนขาวไปแล้วนะครับนี่ครับ อันนี้ปูนอ่อนอนาคตไหนเนาะพอตกตะกอนก็กลายเป็นปูนขาวเลยนะครับกระบวนสารก็ตกค้างอยู่ นะครับ อืม ตรงนี้เป็นปูนดิบค่อนข้างเยอะนะครับนี่บริเวณที่ผมบอกว่าเป็นมวลสารที่อยู่ข้างพระกันนะครับข้างหูข้างซ้ายของพระนะครับถ้าใครแกะออกผมจะรู้เลย เนี่ยครับ นะครับดูสิครับ สุดๆเลยใช่ไหมครับนะไฮเวทขาวๆนี่ฮะ อ๋อ อ๋อมันเป็นลักษณะของอะลาคอนไนท์นะครับ นะครับเป็นวุ้นขาวๆ นะครับที่อยู่ตามที่ผมบอกให้ดูสังเกตดูดีๆนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ตกตะกอนก็จะเป็นขาวๆคือมันแก่กว่าเพื่อนไง <laughs> ถ้าเป็นคนก็คือรถล้มมาใหม่ๆแล้วก็ตกสะเก็ดนั่นแหละเป็นเป็นตกสะเก็ดนั่นเอง <laughs> นะครับโอ้โห นะครับ อย่างเงี้ยไม่ใช่ตกสะเก็ดแน่นอนเป็นมวลสารครับ นะครับ นะครับแทรกตัวอยู่เลยเนาะ คุ้มค่ากับการรอคอยไหมครับ สำหรับการติดตามนัทท่าพระขอนแก่นมาโดยตลอด หกปีแล้วนะครับเราอยู่กันมาห้าหกปีแล้วนะครับหกปีนี่แหละนะครับห้าหกปีประมาณนี้นะครับเนาะ ใช่ไหมตั้งแต่ปีหก หก หกหนึ่งหกสองนี่แหละนะประมาณนี้นะครับ นะอยู่กันมาก็ขอบคุณมากครับที่ให้การ ให้เกียรติติดตามรับชมแล้วก็ให้เกียรติ เป็นพี่เป็นน้องกัน ด้วยดีเสมอมานะครับแล้วก็จะตลอดไปแหละนะครับเพราะเรา มาสายนี้เนาะ นะครับ ก็จนกว่าจะ เราจะจากกันไปแหละนะครับตามอายุไขแหละนะครับ ได้มาทางนี้แล้วก็ไปให้สุด นะครับนี่อย่างนี้นะครับ <coughs> ไปให้สุดทางก่อนนะครับ โอ้ <laughs> แต่ละองค์นะโอ้สุดยอดจริงๆแบบ แบบเหี่ยวๆแบบดูดิดูดูดู เหี่ยวช้ำๆเก่าๆคำคร่าดูแล้วมัน โอ้โบราณมากเลยนะครับ ครับเป็นภรรยาก็คือภรรยาแก่แล้วแหละไม่มีหรอกอ้อๆนะครับ <laughs> อืม เนี่ยอันนี้ชัดเลยเนาะ จำหน้าหลังกันบ้างครับ โอ้ยนะครับ ผมจะไหวไหมเนี่ยต้องไหวครับเหลืออีกองค์หนึ่ง เหลืออีกองค์หนึ่ง นะครับตอนนี้ก็ ตีหนึ่งแล้วนะครับ ไหวครับไหวไหวไหว บางทีก็ ช่วงปีแรกนะครับที่ผมศึกษาก็ตีสามตีสี่ตีห้าทุกวันนะครับ มุ่งมั่นมากนะครับ ศึกษาเองนะไม่มีอาจารย์นะครับศึกษาเองค้นคว้าหาความรู้เองนะครับ แล้วก็ นะ จน มาถึงวันนี้ได้ก็ถือว่า ดีใจนะครับที่อยู่ในเส้นทาง ของพระพุทธศาสนาแล้วก็อยู่ในเส้นทางของพระเครื่องนะครับ โอ้โห นะครับเนื้อปูนดิบก็จะมีลักษณะของประมาณนี้แล้วก็มีลักที่จมหายลงไปด้วย นะครับ รอยปลูกก่อนเห็นไหมอันนี้คือขอบด้าน รู้สึก ด้านขวามือองค์พระนะครับ ขอบนะครับขอบด้านหลังนะครับ โอ้ ด้านบนเห็นไหม เป็นหลุมเลย บนสารหลุดไป อืมนะครับ เอาละครับมาชมภาพขยายกันเลยที่ หนึ่งพัน เท่าครับ ด้านหลังก่อนนะครับ โอ้โห จบเลย <laughs> งอกกันเต็มเลยนะครับโอ้อย่างนี้ไม่งอกกูจะว่าไงล่ะนะครับ อืมฉ่ำหมดเลยนะครับ เอา อืมนะครับ เป็นปูนใสมากเลยนะครับ นะ ดูนะครับ กำลังนะ <laughs> กำลังแบบผุดมันเห็ดเลยนะครับผุดขึ้นมาเป็นเห็ดเลย <laughs> ดูนะครับ แขใสขึ้นเต็มใสประกายได้แขใสคือเม็ดของ หินปูนนั่นเองนะครับ นะครับถ้าเป็นคนก็เหมือนกับ ขนแขนนั่นแหละ มันเกิดขึ้นตามผิวหนังนั่นแหละนะครับ จะได้อ๋อ อธิบายให้เข้าใจแล้วอะไรเงี้ยอธิบายมันมากมากมันนอกมากเลยนะเนี่ย <laughs> ไม่มีวิชาการเลยนะครับใช่ครับว่าเอาแบบเข้าใจง่าย เข้าใจอ๋ออ๋อมันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับคืออย่าไปทำให้มันลึกอย่าไปทำให้มันเข้าใจยากถ้าเราอธิบายง่าย หา ยกตัวอย่างมาแล้วก็บอกเปรียบเทียบให้ฟังคนที่ฟังเขาจะเข้าใจง่ายและเขาจะมองภาพออกนะครับเขาก็จะเข้าใจง่ายนะครับก็สามารถเอาไปใช้ได้ นะครับพระสมเด็จจะต้องงอกนะครับ ถ้าไม่งอกนี่ก็คือจบเลยเป็น เรซินเป็น ปูน ซีเมนต์นั่นเองนะครับ ถ้างอกอย่างนี้ก็จำใสเลยทีเดียว <laughs> หัวใจจำจำใสเลยทีเดียวเห็นไหมงอกจนทับถมไปเลย นะครับ เอาละสิบแปดนาทีแล้วก็ชมด้านหน้าบ้างครับ ก่อนนี้จะไป นั่น โอ้ ด้านหน้านะครับเนี่ย อืม โอ้ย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  ภาพหนึ่งพันเท่านะครับจะต้องแบบ ประมาณนี้แหละนะครับเวลาดึงภาพมามันก็จะประมาณนี้ นะครับใสปิ้งเลยนะฮะ ดูสิครับ เป็นเม็ดทองอลามงอกกันแบบสนั่นหวั่นไหวเลย นะครับเป็นฝ้าเป็นเมฆเป็นเมฆหมอกเลยใช่ไหมครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย บริเวณคอ นี่คือบริเวณคอนะครับที่ที่บอกว่าพระที่ผมองค์เนี้ยนะครับบริเวณคอนี่จะปีแยกออกเห็นไหมครับเป็นเนื้อปีแยกออกเห็นไหมฮะคือถ้าใครขโมยไปเนี่ยผมจำได้แน่นอน <laughs> นะครับพระไม่ได้แตกนะครับเขาเรียกว่าเนื้อพระมันแยกออกจากกันมันหดตัวนั่นเอง นะครับตามกาลเวลานะครับเห็นไหมครับพระที่บอกที่ผมบอกว่าพระแต่ละองค์จะมีเนื้อหาไม่เหมือนกัน จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันแน่นอนครับ นะครับเพราะว่าพระที่สร้างจากธรรมชาตินี้จะมีการเปลี่ยนแปลง ตัวเขาเองโดยธรรมชาติ นะครับ ถ้าพระมีตำหนิชี้ตำหนิต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้อันนั้นคือพระโรงงานนะครับเขาอยากให้คุณเชื่อแบบนั้น เชื่อแบบนี้เขาสั่งทำมาเขาเรียกว่าพระโรงงานนะครับ นะครับ พระแท้ไม่มีตำหนินะครับพระสมเด็จไม่มีตำหนิ มีแต่เนื้อหาแบบนี้นะครับ เรียกว่าพระที่เป็นธรรมชาติ จะต้องมีลักษณะการงอกที่เปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกๆวินาทีเลย ไม่เหมือนเดิม วันนี้ดูอย่างนี้วันหน้าก็จะเปลี่ยนแปลงไปอีกอีกแบบหนึ่ง เพราะมันงอกขึ้นเรื่อยๆเป็นสนามหญ้านะครับ งอกขึ้นทุกวันนั่นแหละหญ้าบ้านเราก็งอกขึ้นมาอย่างนั้นแหละ กระโปงขึ้นมาอย่างนั้นแหละนะครับ <laughs> เขาโอ้ยอธิบายอย่างนี้เข้าใจแล้วอะไรเงี้ยนะครับใช่ครับอธิบายแบบนี้แหละง่ายครับ นะครับ โอ้ตัวนี้เป็นจ้ำเป็นจ้ำหินปูนชัดเจนมากเลยใช่ไหมครับ เรียกว่าปูนดิบ นวลเลยใช่ไหมครับ มันต้องแบบนี้ครับ นี่คือพระสมเด็จเกศบัวตูมครับ วัดระฆังโฆสิตารามนะครับเอานะครับพอแล้วยี่สิบนาทีแล้ว นะครับก่อนนี้จะไปชมพระองค์สุดท้ายพระปีรันพิมพ์โปโพ นะครับ ฮะมา เรามาชมความสวยงามแล้วก็ความหนาแน่นขององค์พระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูมองค์นี้กัน กับด้านหลังครับ เอาชัดๆเอาให้ชัดนะครับ เอาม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 า ออกไปแล้วนะครับ เห็นไหมฮะน้ำส้มจะค่อยๆแทรกซึมลงไปตามรูพุนเล็กๆของเนื้อพระสมเด็จที่สร้างจากปูนเปลือกหอย พระองค์นี้สร้างจากปูนเปลือกหอย ค่อนข้างที่จะมีปูนดิบค่อนข้างเยอะ นะครับแล้วเวลาที่ เราขยายภาพดูเนื้อมันจะนวลเขียวๆออกเขียวๆออกเหลืองๆออกขาวๆ มันจ้ำๆนะเป็นแน่นๆแกร่งๆ นะครับแต่ที่สุดแล้ว เมื่อน้ำส้มสายชูที่เป็นโมเลกุลเป็นของเหลวนะครับ <coughs> กระทบกับผิวพระสมเด็จที่สร้างจากปูนเปลือกหอยที่มีรูพุนอย่างเงี้ยแน่นอนนะครับจะต้องเกิดฟอง ขึ้นมาเป็นธรรมชาติอย่างนี้สวยงาม เฉกเช่นแมงกะพรุนที่อยู่ใต้น้ำอย่างแน่นอนครับ โอ้โห ดันเปี้ยนะครับอย่างนี้ครับ ไม่มี องค์ไหนเลยที่จะไม่ประทับใจนะครับ นะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้หรือคลิปที่ผ่านมาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ออกไปให้เพื่อนเราได้ดูๆกันนะครับเพื่อเราจะได้ หันมาส่องพระ ดูพระสะสมพระ ก็ อาจจะทำให้ ใจเย็นใจร่ม มีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิต นะครับนี่ครับ นี่ครับนี่คือความสวยงามของพระพอปิดไฟได้ไหมได้ได้ครับ ปิดไฟกล้องนะจะปิดไฟกล้อง นะครับแป๊บนึง เนี่ยผมปิดไฟกล้องแล้วปิดเพราะอะไรจะได้รู้ว่าจริงหรือเปล่าองค์นี้เนี่ยครับ นี่คือการหมุนเวียนของพระสมเด็จ นะครับ เกิดจากการดันฟองนะครับ เกิดจากก๊าซคาร์บอนออกไซด์ที่อยู่ใต้ผิวพระนั่นเอง ที่อยู่ในถ้ำรูเล็กๆรูพุนเล็กๆกันแหละ นะครับ สวยงามมากทีเดียวอ่ะเปิดไฟแล้วครับเปิดไฟแล้ว นะครับองค์นี้ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะครับพูดคุยกันได้ทุกคลิปทุกไปนะครับ นะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะนะครับได้ครับ โอเคครับขอให้รับครับขอบคุณจากนักท่าพระขอนแก่นนะครับวาจาและไม่สุภาพกราบขออภัยด้วย นะครับแล้วก็จะได้ชมคลิปต่อไปองค์สุดท้ายนะครับสมเด็จพระปิรันนะครับจาก เจ้าพระคุณสมเด็จทัตนะครับศิษย์เอกของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับแล้วก็ท่านก็ได้ เชิญอัญเชิญนั่นแหละนะครับ อาจารย์ท่านก็คือสมเด็จโตมาร่วมปลุกเสกในวาระพิเศษนี้ด้วยบาง บางตำนานก็บันทึกว่า สร้างเมื่อปี สองพัน สามร้อย สองพันสามร้อย สองพันสี่ร้อยเจ็ด นะครับ มาตำราก็ว่า สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นะครับนะไม่เป็นไรครับ อยู่ในยุคไล่ๆกันเนาะนะครับ มาแล้วครับ สมเด็จเกศบัวตูมครับนี่ครับ ความสวยงามที่ล้ำค่าผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนานครับนี่ครับ สวยงามมากครับประกันสองข้างชัดเจนมาก เห็นไหมครับ โอเคครับเรากลับมาพบใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ